ทำ
โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูมาริโมนะคะ
เอ
มีลูกค้าถามมาเยอะว่าที่ร้านมีมาริโมแบบไหนบ้าง มีกี่ขนาดแล้วกันเนาะ เริ่มที่ขนาดแรกนะคะเอ่อเวลาอยู่ในน้ำมันจะพองกว่านี้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าเวลาเราออกมาข้างนอกมันก็จะมีการแบบหดตัวลงตามสภาพอากาศ อากาศหนาวเอ่ออันนี้ขนาดแรกนะคะ หนึ่งเซน เอ้ยไม่ใช่หนึ่งเซน กี่เซนสองเซน
สองเซนสองถึงสามเซน
สองถึงสามเซนหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ไซส์นี้
สามเซน
สาม สามปะเนี่ย
สามพี่
เออเกือบสามถ้าไปอยู่น้ำมันสาม
ถ้าไปอยู่ในน้ำจะประมาณสาม สามจุดห้า
ใช่อ่ะก็คือง่ายๆก็คือไซส์นี้หนึ่งร้อยไซส์นี้สองร้อยแล้วไซส์นี้สามเซนกว่าๆสามร้อยอันนี้ก็ประมาณสี่เซนสี่ร้อย ห้าเซนห้าร้อยอันนี้ใหญ่สุดหกถึงเจ็ดเซนไซส์ใหม่เลยค่ะ ขนาดจัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้ X ก็คือจะมีทั้งหมด อันนี้หกร้อยใช่ไหมลืมพูดไปแล้วก็ลืมหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
ใช่
แล้วก็หกร้อย
ร้อยครับ
อยากจะโดนถูกก็คือมีขนาดเท่านี้นะคะลูกค้าเวลาเวลาที่เราไปอยู่ในน้ำอ่ะมันจะพองกว่านี้อีกนะลูกค้าให่ญ่เบิ่มแบบแบบนี้เลย
ใช
แต่ว่ามันจะมีลูกที่ยังไม่เขียวแบบเนี้ยเราไม่ให้ลูกค้าไปนะคะ
นี่
เราจะให้ลูกที่เขียวกับลูกค้าไปร้อยหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ร้อยหนึ่งก็ เหลือไม่เยอะละ อันนี้ก็สองร้อยนี่ลูกสองร้อยเห็นไหมอันนี้สามร้อยค่ะสี่ร้อย ห้าร้อยอันนี้กี่บาทไอ้กี่บาท
หกร้อย
หกร้อยเห็นไหมใหญ่เบิ้มหกร้อยมีมาให้เลือกนะคะที่ร้านอีบีค่ะของเรานะคะ มีคน
กุ้งแคะได้เลยครับมาริโมะ
ไม่ต้องมีออกซิเจนได้ไหมคะ
ใช่ได้ครับผมมาริโมะเขาจะเป็นตัว
อยู่กับ เอ่อ ตัวอะไร
เอ่อเก็บแบคทีเรียชนิดดีใช่ทำให้กุ้งเขามีอาหารแล้วก็คุณภาพน้ำดีขึ้นนะครับ
แล้วก็ช่วยทำให้ตู้เราน่ารักนะคะ อ๋อ แล้วก็มีเรื่องเรื่องอะไรนะ
ใช่ มาริโมะลอยฮะจะสมหวังเรื่องความรักแต่ตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยลอยสักกันเลยครับจม <laughs> มิด
อ่ะ